สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องวันธนาสวีเดนนะคะ วันนี้เราจะพามาทำแกงอ่อมไก่ เมนูง่ายๆสไตล์คนไทยไกลบ้านค่ะ ตามมาชมด้วยกันค่ะ ใช้บวบฝรั่งค่ะ ใช้ครึ่งลูกนะคะ หั่นเตรียมไว้ค่ะ หั่นกะหล่ำปีเตรียมไว้ค่ะ มาเตรียมข้าวคั่วกันค่ะ มีไก่นะคะ บวบฝรั่ง ผักชีลาว กะหล่ำปีค่ะ โขลกพริกหอมกระเทียมเตรียมไว้นะคะ แล้วนี่ก็ข้าวคั่วค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็เอาพริกลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดพริกแกงให้มีกลิ่นหอมก่อนค่ะ เสร็จแล้วใส่ไก่ลงไปผัดนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เพื่อไก่จะได้มีรสชาติเค็มค่ะ
ผัดให้ไก่พอสุกนะคะ
ใส่น้ำลงไปค่ะ มาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ เราใส่เกลือลงไปแล้วค่ะ ระวังจะเค็มนะคะ
ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ให้ไก่สุกก่อนค่ะ แล้วเราค่อยใส่ผักค่ะ
ไก่สุกแล้ว เราก็ใส่ผักลงไปค่ะ
เติมถั่วฝักยาวลงไปหน่อยค่ะ ปิดฝาแป๊บหนึ่งค่ะ ปิดฝาแป๊บหนึ่ง ใส่ผักชีลาวไปค่ะ นี่ค่ะ หอมๆค่ะ ผักชีลาว ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วไปค่ะ ขอชิมรสดูหน่อยค่ะ ชิมรสตามใจชอบนะคะ รสชาติกลมกล่อมแล้วค่ะ นี่ค่ะ อ่อมไก่ เมนูง่ายๆสไตล์คนไทยไกลบ้านค่ะ
มาทานข้าวด้วยกันค่ะ แล้วคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ